คุยฟุ้งเรื่องเกมวันนี้ เราจะมาพาย้อนกลับไปในปี 1988 ค่าย Technōs Japan ได้ปล่อยเกมต่อสู้แนว Beat ’em up สุดคลาสสิก บนเครื่อง Famicom ในชื่อว่า Double Dragon เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อสาวสวยชื่อ Marian ถูกแก๊งอันธพาล Black Warriors ลักพาตัวไปต่อหน้าต่อตา และนี่คือภารกิจของสองพี่น้องนักสู้ Billy และ Jimmy Lee ที่จะต้องออกตามล่าและช่วยเธอกลับมาให้ได้ ผู้เล่นจะได้เดินหน้าผ่านถนนเมือง โรงงานและฐานศัตรู ต่อสู้ด้วยหมัด เตะ เข่าศอก แถมยังสามารถแย่งอาวุธจากศัตรูมาใช้ได้ด้วย ถือเป็นเกมที่บุกเบิกแนวต่อสู้แบบเดินข้าง Side Scrolling Action และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเกม Beat ’em up ยุคต่อมา แม้เวอร์ชัน Famicom จะไม่มีโหมดเล่นพร้อมกัน 2 คน แต่กลับเพิ่มระบบเลเวลสกิลต่อสู้ ที่ปลดล็อกท่าพิเศษเมื่อผู้เล่นผ่านด่านมากขึ้น เป็นลูกเล่นใหม่ที่ทำให้เกมสนุกและมีความท้าทาย ด้วยเพลงประกอบสุดมัน ฉากต่อสู้ที่เข้มข้นและคาแรคเตอร์นักสู้สุดเท่ Double Dragon 1988 จึงกลายเป็นตำนานของพี่น้องมังกรคู่ ที่ยังตราตรึงใจแฟนเกมยุค Famicom มาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตามไว้ เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ